สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องหมอมิณ 3659 Tarot ค่ะทุกคน วันนี้วันพุธวันที่ 7 เดือนมกราคมนะคะ พศ 2569 มาดูไพ่เล่าเรื่องดีกว่าค่ะ แล้วแต่หน้าไพ่จะเล่านะคะ ทำจิตใจให้สงบนะคะ แล้วก็นึกถึงสิ่งที่คุณอยากรู้นะ ก่อนอื่นหมอมินขอดูพลังงานที่ผ่านมานะคะ จนถึง วันนี้ของคุณก่อนนะคะ ว่าคุณเป็นเช่นใดบ้างนะคะทุกคน ใบแรกเลย3ถ้วย นะคะ ไพ่3ถ้วยถ้าเป็นเรื่องงาน นะคะหรือการเข้าสังคมได้เจอเพื่อนช่วงนี้คุณน่าจะเป็นแบบนี้ก็ได้สำหรับกรณีบางท่าน หรืองานบางอย่างประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเป็นความรัก3ถ้วยนะคะ ทุกคนมันมีใครเข้ามาแจมในความสัมพันธ์ของพวกคุณ เหมือนรักสามเศร้าเหมือน third party แบบนั้นนะคะ <coughs> ใบต่อมาค่ะ มีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะธาตุดินกันย์พฤษภมังกรณเวลานี้แม่หมอบอกเลยคุณเป็นคนสง่างามเนาะถ้าท่านหญิงนะคะ ถ้าท่านชายก็เป็นคนที่ดูดีมากๆนะคะถือเหรียญในมือดูแลตัวเองได้ดี บางท่านค่อนข้างมีฐานะการงานการเงินนะคะ คืออย่างน้อยคุณก็ดูแลตัวเองได้ดีแหละ ไพ่ใบนี้นะคะทุกคน หมอมินว่าความสัมพันธ์นี้บางกรณีคุยน้อย หรือประเด็นสามเศร้าเนี่ยคุณถอยออกมาแล้วล่ะนิ่งมาก แต่ถามว่าคุณ <coughs> ยังคิดถึงไหมยังถือเขาไว้ไหมยังคิดถึงนะคะใบนี้นะ ช่วงนี้อาจจะได้น้องหมาน้องแมวมาดูแลก็ได้2ถ้วยค่ะทุกคน ที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์นี้ นะคะมันเป็นเรื่องราวของคุณกับเขาก็มีความรู้สึกดีๆให้กัน หรือบางท่านก็คือ รักกันแล้วคบกันแล้วก็ได้ แต่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ แน่นอนแหละมันมีบางสิ่งบางอย่างมาแทรกซ้อนนะ3ถ้วยเนี่ย <coughs> ถ้าคุณคุยก็คือ เขาก็คุยคนอื่นด้วยอย่างนั้นนะคะ แต่ถ้าคุณคบแล้วเขาก็ดึงใครเข้ามาเป็นคบซ้อนอย่างนั้นนะหรือถ้าท่านใดเป็นแฟนเป็นครอบครัวก็มีมือที่3 4เหรียญค่ะ คุณ support บางท่าน support การเงิน ดูแลใส่ใจ คุณมั่นคงมากนะ Queen เหรียญเนี่ย คุณไม่ได้รักใครง่ายๆหรอก แต่เมื่อรักแล้วเราก็ทุ่มเท ณ เวลานี้คุณไม่ต้องการความรักกรณีบางท่านคุณอาจจะเจอคนที่คุยกับใคร ไม่ใช่คุยกับคุณคนเดียวก็ได้นะ1 2 3 4บางนี้นะคะ หรือคุณเจอสภาวะความรักที่เขากักความสัมพันธ์ก็ได้ค่ะ ตรงนี้แม่หมอบอกเลยว่าคุณเริ่มรักตัวเองมากขึ้น5เหรียญ 5เหรียญสำหรับนี้คุณดูนะคะ ต้นไม้มันโตแบบนี้มันมีเหรียญและ แปลว่ามันออกดอกออกผล แต่ทำไมต้นไม้มันแตกระแหง มันไม่ได้รับความใส่ใจค่ะทุกคน ถ้าคุณเป็นสถานะคนคุยก็ตาม แต่คุณเต็มที่ คุณรัก หรือคุณคบคุณเป็นแฟนเป็นครอบครัวก็ตาม กรณีบางท่านที่ผ่านมา5เหรียญนะมันเป็นเรื่องราวของเรารู้สึกถอดใจ น้อยใจ เห็นไหมคะ ต้นไม้ที่มันแห้ง มันไม่มีการรดน้ำพรวนดิน ไม่มีการใส่ใจของใครบางคน เขาละเลยคุณ นะละเลยยังไม่พอกรณีบางท่านเนี่ย เขาแอบ ปันใจให้คนอื่นก็ได้ ถ้าปันใจหมอขอทายเป็นคนใกล้ตัวนะคะ พวกสามเหรียญพวกเนี้ย พวกสามเหรียญพวกเหรียญเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นคนที่ใกล้ตัว ใกล้ตัวแบบไหนบางคนก็คือคนที่เขาปฏิสัมพันธ์ด้วย ไม่ว่าจะติดต่อเรื่องการเรื่องงาน หรือแม้แต่อยู่ในออฟฟิศบริษัทเดียวกันอย่างนั้นนะคะ หรือกรณีบางท่านอาจจะไม่ใช่แบบนั้น ถ้าความรักนี้แม่หมอบอกเลยว่า เขาก็มีใจแต่ความสัมพันธ์เหมือนเขานิ่งๆ เหมือนเขาไม่ได้สนใจคุณแบบนั้นได้ด้วย5เหรียญนะ Strength ค่ะ The Strength นะคะ อันนี้ธาตุไฟ ใบนี้แม่หมอบอกเลยคุณเข้มแข็งมากความรักนี้ คุณเห็นเลข8บนหัวไหม นะคะคุณกับเขาน่าจะวนเวียนด้วยกัน on on off off เดี๋ยวหายไปเดี๋ยววนกลับมาในความสัมพันธ์ แต่มันไม่ได้ต่อเนื่องไม่พัฒนาและเขาไม่ใส่ใจด้วย คุณเข้มแข็งนะคะ คุณพยายามที่จะปรับสมดุลให้กับตัวเอง ปรับ balance พยายามที่จะไปทำอะไรใหม่ๆ บางคนฝึกโยคะ บางคนออกกำลังกาย บางท่านก็ปรับสมดุลตัวเอง นะคะหรือความรักนี้คุณพยายามแล้วนะคะทุกคนที่จะ balance ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากับคนนี้ พยายามทุกอย่างกับเกี่ยวกับตัวเขาเนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้แม่หมอบอกเลยว่าคุณพยายามที่จะอยู่กับตัวเองให้ได้ พยายามที่จะรักตัวเอง ขอหนึ่งใบค่ะคุณเด็ดขาดมากนะ คุณชัดเจนมาก หนึ่งถ้าความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องราวของเขาไม่ได้ชัดเจนกับคุณเพราะเขาคุยหลายคนคุณก็ต้องการชัดเจนใบนี้นะคะ หรือแม้แต่เขาดึงใครเข้ามาคุณต้องการ ให้เขาชัดเจนเหมือนกันว่าจะตัดสินใจอะไร ถ้าเขาไม่เคลียร์ไม่ตัดสินใจแม่หมอบอกเลยคุณตัดสินใจนะคะใบนี้ บางท่านนิ่ง บางท่านตัดจบ หรือนะคะ กรณีบางท่านอาจจะยังคิดถึงและรอใครอยู่ที่เขานิ่งเงียบไปหายไป แต่คุณไม่ทำนะคะ คุณบอกว่าถ้าเขาไม่กระตือรือร้นหรือไม่กลับมา หรือไม่พยายามเพื่อคุณสิ่งใดๆ ใบนี้คือความเข้มแข็งของคุณนะทุกคน มาดูฝั่งเขากันบ้างนะคะ คนคนนี้ธาตุอะไร ราศีอะไร เกิดวันอะไร ดวงแรนดอมนี้คือดวงสุ่มนะคะ คุณ ไม่ว่าจะเป็นเพศอะไร ราศีอะไรที่เข้ามารับชม คือเอาง่ายๆนะคะรับชมได้หมดเลย เพราะว่าคำว่าแรนดอมคือดวงสุ่ม บางท่านสุ่มตรงมากบ้างนะคะ บางคนสุ่มตรงน้อยหน่อย บางคนไม่ตรงเลยนะคะทุกคน หมอมินอยากให้ดีๆเก็บไว้เป็นแง่คิดไม่ดีไม่ใช่ไม่ตรงก็ทิ้งไป ดูเพื่อความบันเทิงจะดีที่สุด นะคะ เดทค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย ราศีธาตุน้ำ นะคะ ถ้า13นะคะทุกคนใบนี้เกี่ยวข้องกับเลข1เลข3อย่างนี้ได้ด้วยนะคะ มาดูกัน <coughs> คิงถือดาบค่ะธาตุลมตุลกุมเมถุน คนคนนี้แม่หมอบอกเลยค่อนข้างหนึ่งนะ ถ้าซอฟหน่อยคือคิงถือดาบเนี่ยไม่ค่อยแสดงอาการแสดงความรู้สึกเฉยชา นิ่งๆเย็นชาแต่ถ้าชูดาบขนาดนี้ถ้ามีปัญหาหมอว่าคนคนนี้ที่ผ่านมาน่าจะไม่เคยยอมรับผิด นะคะอีโก้นี่ก็สูงปี๊ดเลยแหละ ใบต่อมาค่ะอัศวินเหรียญ ธาตุดินกันผสมมังกรกรณีบางท่านอาจจะเจอความรักที่อยู่หนึ่งทางไกล หมอจะตีไปทางไกลก่อนนะสองอยู่ใกล้ได้ไหมหมออยู่ใกล้ได้ค่ะคิงถือเหรียญบางคนอาจจะอยู่ บ้านเดียวกันด้วยซ้ำพอมีปัญหา ก็ยังอยู่ เพราะอะไรอ่ะอยู่เพราะหน้าที่นะคะอยู่เพราะ มีเด็กมั้งอยู่เพราะลูกก็ได้ นะคะอยู่รอวันจากไปอย่างเงี้ยนะหรือบางท่านก็อยู่บริษัทออฟฟิศเดียวกันแต่ความสัมพันธ์เมื่อมีปัญหามันจะค่อนข้างคุยกันน้อยถ้าไม่ได้เกี่ยวกับคุยเรื่องงานเรื่องลูกนะคะทุกคน เขาก็ยังคิดถึงคุณนะยังถือคุณไว้นะคะ10เหรียญค่ะกรณีบางท่านอาจจะอยู่กันเป็นแฟนและอยู่กันเป็นครอบครัวหรือแม้แต่มีลูกด้วยกันแล้ว นะคะหรือความสัมพันธ์ถ้าไม่ได้ขนาดนี้แปลว่าบางคนเติมเต็มทุ่มเทให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับความรักความสัมพันธ์ คำว่าเดทเนี่ย หมออยากอธิบายมาเนี่ยค่ะคำว่าเดทคือจบจบไม่ได้แปลว่าบางทีไม่ได้พูดบอกเลิกกันก็มีบางคนนิ่งเงียบไปหายไป มันเป็นนัยยะว่าค่อยๆเลิกหรือเปล่า อาจจะเป็นนัยยะแบบนี้ก็ได้กรณีบางท่านนะคะ <coughs> ไปต่อมาค่ะ อันนี้9ถ้วย นะทุกคน9ถ้วยเนี่ยหนึ่งนะรักเพศเดียวกัน2นะคะถ้าไม่ใช่รักเพศเดียวกันก็คือตีความหมายคุณเห็นไหม9ถ้วยเนี่ยคนคนนี้ค่อนข้าง หนึ่งนะคะมีเสน่ห์อาจจะเป็นคนที่มีสังคมจับจ้องเช่นทำงานในแสงสีเสียงมีคนรู้จัก หรือในวงสังคมเล็กๆเขาก็เป็นคนเก่งมีหน้าที่การงานเห็นไหมคะมีคนชื่นชอบชื่นชมเขาเยอะ เขามีตัวเลือกคุณเห็นไหม นะคะ มีคนเข้าหาเขาอยู่นิ่งๆก็มีคนเข้าหาคนคนนี้นะคะค่อนข้างมั่นใจ บางคนเป็นรักต่างวัย ได้ด้วยค่ะ คนคนนี้แม่หมอบอกเลยทะเลจะกลืนละ <coughs> เขายังยิ้มแฉ่งเลย นะคะหรือเขาคิดว่าคุณยังปลาที่อยู่ในถ้วยนะคะอาจจะยังอยู่เพื่อเขา ไม่มีใครอยู่เป็นของตายของใครนะคะตรงเนี้ย ไฮโลแฟนนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกรค่ะทุกคน แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุลมตุลกุมเมถุนนะความรักความสัมพันธ์เนี่ย นะ ไฮโลแฟน อาจจะเกี่ยวข้องกับเลข4เลข5ก็ได้ด้วยนะคะ ไฮโลแฟนเนี่ยเป็นไพ่พระค่ะทุกคน คนคนนี้หมอไม่รู้ว่าเขาขอพรอะไรหรือบางท่านมีปมปัญหาเรื่อง เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมประเพณีหรือแม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ กรณีบางท่านนะคะ 6ถ้วย นะคะอันนี้ เลข6ค่ะทุกคนเกี่ยวข้องกับเลข6หรือ คนเดิมคำว่าคนเดิมหนึ่งนะคะ แม่หมอบอกอย่างนี้คำว่าคนเดิมคนเก่าไม่ได้แปลว่าคุณต้องแต่งงานแล้วอยู่ด้วยกันเสมอไปเช่นคุณอาจจะเคยคุยกับใครบางคนแล้ว เขาไม่ชัดเจนหรือแม้แต่เขาทำให้คุณมีปัญหา นะอันนี้เป็นคนเก่าได้ด้วยนะคะคนที่เคยรู้จักเนี่ยแหละ หรือนะคะ6ถ้วยเป็นรัก อดีตภพชาติค่ะทุกคนคนเราเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ที่จะเจอกันนะคะแต่เจอกันแล้วคุณเป็นคู่แบบไหนล่ะคู่สร้างคู่สมไหมคู่บุญคู่กรรมไหม นะคะหรือคู่วิบากอย่างนั้นนะที่จรมาเจอกัน คนคนนี้คิดถึงคุณนะหรือถ้าเป็นเรื่องรักเราสองสามคนในความสัมพันธ์กรณีบางท่านอาจจะเป็นคนเดิมๆของเขาก็ได้ที่ยังพัวพัน พันธนาการ นะคะมันไม่ว่าเขาจะจบกันแล้วเลิกกันหรือมีปัญหาหรืออะไรบางอย่างคือเขาก็ยังไม่ได้ขาดกันดีพอ อาจจะเพราะลูกเพราะหน้าที่เพราะอะไรที่ต้องเกี่ยวพันกันหรือเปล่าค่ะต้องมาอ่านใจนะคะทุกคน <coughs> มาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณบ้าง แล้วแต่หน้าไพ่จะเล่านะคะ ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาหมอมินมีธุระก็เลยทำคลิปเดียวนะคะ จะพยายามทำ2คลิปนะคะทุกคน มาดูกันนะคะ อ่านใจเขาดีกว่า6ไม้เท้าค่ะ คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างมุ่งมั่นเนาะไม่ว่าทำอะไรค่อนข้างก็ประสบความสำเร็จหรือคุณก็ได้นะ นะคะแล้วไพ่ความหมายของไพ่ Six of Wands 6ไม้เท้าไพ่แห่งความสำเร็จไพ่ Victory ค่ะ คืออะไรคะแบบนี้คือ ท่านใดที่ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ ผ่านร้อนผ่านหนาวหรือสิ่งที่คุณทุ่มเทเขาไม่เห็นก็ไม่เป็นไรค่ะตอนนี้เหมือนใครบางคนกำลังรู้ใจตัวเองอย่างหนักว่าคุณเห็นไหมเรียงรายมีคนชื่นชอบหรือมีคน อยากมอบให้เขานะหมายถึงมอบหัวใจหรือความรู้สึกดีๆหรืออะไรก็ตามที่เข้าหาเขา ไม้ที่ถือในมือมีช่อมะกอกมีออกดอกนี้แปลว่าเขาคิดถึงคุณคนคนนี้แปลว่าคุณได้ใจของเขาไปแล้ว เพียงแต่อาจจะรู้ตัวช้าหรือเพิ่งรู้ตัวกันแบบนั้นนะคะเท่านั้นเอง7ไม้เท้าค่ะทุกคน7ไม้เท้าคือความพยายามอย่างหนัก บางคนคุยกับคนกันวันเสาร์ นะคะ คนคนนี้พยายามอย่างหนัก เห็นไหมคะมีคนที่ต้องพยายามในความสัมพันธ์บางคน มีปัญหานะคะ7ไม้เท้านี่คือกำแพงอะไรบางอย่างที่มากีดกั้นคุณทั้งคู่หรือไพ่เนี่ยถ้าคุณมีประเด็นกันแล้วแม่หมอว่ามีการปิดกั้นมีกำแพงหรือที่สุดคือเขาอาจจะกำลังคิดว่า ถ้าเขาวนกลับมาเนี่ยแน่นอนละค่ะเขาคงรู้ตัวแล้วรู้ใจตัวเองแล้วคุณน่าจะมีกำแพงหนามากหรืออีกแบบนึงคือ7ไม้เท้าคือการบล็อกกันไปนะคะ ห้าไม้เท้าค่ะทุกคน นะห้าไม้เท้า ความรักความสัมพันธ์กรณีบางท่านหนึ่งนะห้าไม้เท้าเนี่ยหนึ่งนะแม่หมอจะตีปัญหาให้ฟัง ตามไพ่เลยค่ะไม่ได้ออก นอกไพ่เลย คุณทั้งคู่อาจจะมีปัญหาพ่อแง่แม่งอนได้ไปนี้คือมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเราจุกจิกยุ้มยิ้มมันเป็นปัญหาแบบเรื้อรัง กับประการแรกนะแต่ประการที่สองถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาพ่อแง่แม่งอน มันน่าจะมีปมบางอย่างที่คุณมีปัญหากันอาจจะเป็นบางท่านเรื่องเดียวคุณเห็นมาไหมบางคนเป็นเรื่องคุยกันแล้วก็ตกลงกันไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องความไกลห่างไกลหรือบางท่านก้าวถ้วย บางคนก็คุยกันแล้วมันก็มีปมเช่นเขาไม่ชัดเจนทั้งที่คุณบางท่านอาจจะคบกันมานานเช่นเป็นปี2ปีหรือมากกว่านั้น หรือแม้แต่ใครบางคนที่ความสัมพันธ์เป็น third party ไปนะคะพอคุยปุ๊บมันก็จะมีปัญหาเดิมๆ ห้าไม้เท้ามันหมายถึงปัญหาเก่าๆเดิมๆมันเป็นปัญหาเรื้อรังที่หมักหมมสะสมมา เพียงแต่คุณเป็นประเด็นไหนนะคะทุกคนเป็นบริบทไหนนะคะ ใบนี้ของคุณขึ้นนะ Temperance ของเขาก็ออกมา ความสัมพันธ์นี้ บางท่านอาจจะเป็นเรื่องที่แตกต่างกันได้ด้วย นะความหมายไพ่แตกต่างไม่ได้แปลว่าเราจะอยู่กันไม่ได้นะคะทุกคน เช่นอายุที่แตกต่างมันขึ้นอยู่กับคุณทั้งคู่จะเข้าใจกันมากกว่า ความห่างไกลมันก็ขึ้นอยู่ทั้งคู่แหละค่ะ หมอมินว่าอุปสรรคปัญหาใดๆถ้าเรารักกันเราจับมือพาก้าวข้ามไปได้ความชอบรสนิยมอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยนะแล้วแต่บุคคลเนาะความห่างไกลต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมประเพณี แต่มีพระอาทิตย์อยู่เบื้องหลังตรงนี้เห็นไหมคะแล้วมีรูปนะคะ เนี่ยสายลุงด้วย หรือคนคนนี้เขาคิดว่าถ้ามันมีปัญหาอะไรบางสิ่งเขาคิดรู้แล้วว่ามันขาดกันไม่ได้เขาตัดคุณไม่ขาด คนคนนี้อยากวนกลับมาแล้วปรับเปลี่ยนมุมมองก็ได้นะปรับเปลี่ยนแง่คิดเปิดใจ นะคะ ที่จะคุยกับคุณหรือบางสิ่งบางอย่างอยากแก้ไขนั่นแหละค่ะ <coughs> แปดถ้วยค่ะถ้วยมันเรียงอย่างดีนะ สำหรับนี้มันไม่ได้มีช่องว่าง ความรักความสัมพันธ์นี้แปลว่า คุณเห็นไหมฝั่งนี้มันเป็นฝั่งมืดฝั่งนี้คือดวงดาวมันก็ยังทอแสง คนคนนี้เดินตามแสงไปแน่นอนล่ะไม่มีใครอยู่ในความรักความ ไม่มีใครอยากอยู่ในความรักที่มันมืดมนความรักไม่ชัดเจนความรักที่มันมีปัญหาที่พยายามแก้แล้วเรานะคะความรักมันต้องแก้กันแก้ปัญหาไปด้วยกันค่ะทุกคน ถ้าคนคนนี้เคยหันหลังจากคุณไป อาจจะเป็นเรื่องราวที่เขาคิดผิดตัดสินใจผิด หรือแม้แต่เขาทำให้คุณหันหลังจากเขาไป การหันหลังจากเขาไปไม่ได้แปลว่าเราเหนื่อยเราไม่ได้แปลว่าเราหมดรักนะทุกคนเราถอดใจเราเหนื่อยในสิ่งที่เราทุ่มเท นะคะเขาอาจจะกำลังคิดเนี่ยแหละ คิงดาบ เขารู้ว่าเขาเฉยเมยเย็นชา หรือที่ผ่านมาเขาไม่เคยยอมรับผิดชอบเอาชนะคุณก็ได้ใบนี้ เขาชัดเจนแล้วนะคะทุกคน คนคนนี้เมื่อรู้ตัวแล้วเริ่มรักคุณ ล้นออกมาถ้วยเดียวก็ตามนะคะ แต่ถ้วยใบใหญ่มากเลยถ้วยเบ้อเร่อเลยเนาะ น้ำล้นออกมามีดอกไม้มีใบบัว แปลว่าความรักนี้มันเขาเรียกว่าอะไรอะมันหล่อเลี้ยงหัวใจเขา เขารู้แล้วอะ ว่าเขารักคุณ เขาอยากกลับมาเอาชัยชนะคุณ เอาชัยชนะไม่ได้หมายถึงด้วยการกระทำที่ไม่น่ารักนะคะ ใส่ใจดูแล ชัดเจนอะคุณ ทำอะไรให้มันดีขึ้นนะคะ ถึงแม้เขาจะมีคนคุยเยอะแยะมากมาย หรือแม้ถึงแม้เขาจะมีเงินทอง นะคะ หรือแม้แต่ ตรงเนี้ยคุณเป็นถ้วยเดียวเห็นไหมคะ 9ถ้วย 1ถ้วย ที่เข้ามาทำให้เขารู้สึกมันเต็มที่ใจของเขานะคะ คนคนนี้อาจจะขาดความอบอุ่นก็ได้นะคะทุกคน หรือไม่รู้ใจตัวเอง เจ็ดดาบ และเขาก็ไม่เปิดเผยความรู้สึก ที่ผ่านมานะ แต่ตำราเจ็ดดาบเนี่ย พวก9ถ้วยขึ้นมาพวกนี้นะคะ ทุกคนมาซ้อนกันนะ มันไม่ใช่แค่ไม่เปิดเผยนะคะ มันเป็นกลายเป็นว่าเขาทำอะไรที่ผิดกับคุณ นะคะ เช่น เขามีใจให้คุณแหละ แต่หนึ่งนะ แม่หมออยากบอกเขาอาจจะมีใครบางคนอยู่ก็ได้ที่เขายังไม่เคลียร์ หรือถ้าคุณคุยกับเขา คุณจริงใจมากๆ คุณทุ่มเท แต่เขาคุยซ้อนอย่างเงี้ย คุยหลายคน ถ้าคบคุณแล้ว เป็นแฟนแล้วครอบครัวเขาก็ดึงใครเข้ามาเนี่ย คบซ้อนอ่ะ ดึงใครเข้ามา แต่ทำไมท่านเขียนดาบให้มันร่วง เพราะท่านอยากสื่อว่าความลับไม่มีในโลก แน่นอนล่ะเขาเสียใจไม่เสียใจ เสียดายไม่เสียดาย นะ อันนี้คนเกิดวันจันทร์นะคะ ตอนนี้แน่นอนล่ะค่ะ คุณเก็บตัวเงียบ คุณนิ่งมาก เขาก็คง ว้าวุ่นในใจและอยากรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ ถือคุณไว้ในมือนะคะ 6ถ้วย น่าจะเป็นเรื่องคุณแหละ ที่เขาผูกพันและอยากวนกลับมาในความสัมพันธ์ นะคะ 5เหรียญ ขึ้นที่คุณด้วยและขึ้นในใจเขา คนคนนี้รู้ตัวนะคะ ว่าที่ผ่านมาไม่ได้ใส่ใจคุณ เห็นไหมคะ ต้นไม้มันแห้งแล้งอ่ะ ใบไม้ใบหญ้าก็ไม่ได้มี แต่เหรียญมันออกแล้ว แปลว่าความสัมพันธ์นี้คุณทุ่มเทใส่ใจดูแลมากๆ แม่หมอแค่เปรียบเปยให้ฟังนะคะว่า คุณใส่ใจมากๆจนต้นไม้มันออกดอกออกผลขนาดนี้ แต่เขาเป็นคนที่ไม่ได้สนใจคุณ หรือให้คุณครึ่งๆกลางๆ ถ้าเขาไม่ได้มีประเด็นปัญหาเรื่องเงินทองนะคะ เขากลัวมากๆ กลัวคุณตัดเขาไป กลัวคุณนิ่งมาก กลัวคุณไม่เอา ไม่รับ ไม่ให้โอกาส ไม่อภัย ไม่คืนดี นะ แม่หมอว่าคนคนนี้โคตรจะเหงาเลยค่ะ ถ้าเปรียบตัวเขานะ เหน็บหนาวมากๆอะนะคะ เขาไม่เคยเหน็บหนาวและเหงาหัวใจขนาดนี้แหละ เอ็มเพรสค่ะ คนเกิดวันศุกร์ ดาววีนัส เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส ไม่มีใครมาแทนที่ในใจของเขาได้เท่าคุณ ก็อย่างที่หมอบอกอะ บางคนรู้ตัวช้า บางคนไม่รู้ค่าในสิ่งที่มีอยู่ จนเมื่อหลุดมือไปสูญเสียไปถึงได้รู้ค่าและเข้าใจก็ได้นะคะทุกคน เดทค่ะ ความสัมพันธ์นี้น่าจะห่างหรือจบกันไปแล้ว หรือเงียบหายไปแล้วล่ะ ใครบางคนอยากวนกลับมาในความสัมพันธ์นี้ เขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่โลเลก็ได้ตั้งแต่แรก เหมือนรักพี่เสียดายน้อง หรือไม่รู้ใจตัวเองหรือตัดสินใจอะไรที่ผิดพลาด สิ่งต่างๆไม่เห็นในสิ่งที่คุณทำ ใจไม่เปิดนะคะ ตาก็ปิดอย่างเงี้ย คุณเป็นรักที่อบอุ่นบางท่านขอพรอะไรไว้นะคะ คนคนนี้เข้าใจแล้วนะ ว่าคุณคือความรักที่เข้าใจเขาทุกสิ่งทุกอย่าง ใครบางคนกำลังเจ็บปวดในสิ่งที่ตัวเองทำและเป็นอยู่นะตอนนี้ เพิ่งรู้ตัวนะคะ เขาบอกว่าคุณอยู่ได้นะ คุณดูดีมากๆนะคะหรือถ้าเขาเป็นคนค่อนข้างมีเงินทอง มีชื่อเสียงหรือมีใครรายล้อมอยู่อะไรก็ตามที่เขาเคยลุ่มหลงนะทุกคน คนคนนี้ขาดอะไรบางสิ่งไป เขาอยาก take action ในความสัมพันธ์อยากเป็นผู้ให้คุณบ้าง เขารอมานานแล้วที่จะติดต่อสื่อสารอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง หรือถ้าความรักนี้เขาเฝ้ามองคุณมันเหมือนเฝ้ามองไม่ได้โดยที่ไม่ได้ทำอะไรปล่อยให้เรือค่อยๆห่างไป คือปล่อยให้คุณค่อยๆเลือนไป ทั้งที่เขาอยากทำแต่ว่าเจ็บปวดลึกๆนะ มานั่งเสียดาย มานั่งอะไรอาวรณ์มารู้สึกผิดลึกๆอยู่ในใจนะคะยังถือคุณไว้คิดถึงคุณนะคะ คนคนนี้อยากง้อคุณใจจะขาดค่ะทุกคนเนี่ยอึดอัดมากๆ The Chariot นะคนคนนี้อยากเดินทางมาหาคุณด้วย คุณนิ่งมากๆเลย คุณคือรักที่อบอุ่นรักที่เติมเต็ม รักที่เขาอยากวนกลับมามาดูกันสุดท้ายดีกว่าค่ะ เขาอยากบอกอะไรคุณณเวลานี้นะวันนี้แม่หมอจะทำ2คลิปนะคะ คลิปนี้น่าจะช่วงบ่าย อีกคลิปหนึ่งก็จะประมาณ2 ทุ่มกว่าๆนะ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ช่วงบ่ายนะคะทุกคน รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นลงอีกละ2เหรียญค่ะ เขาอยากกลับมาประคับประคองความรักความสัมพันธ์ทำให้มันดีขึ้น คุณเข้มแข็งมาก ถ้าคนคนนี้ไม่เคยยอมคุณแม่หมอบอกเลย ใบนี้นะคะ เขาจะยอมคุณหมอมินอยากบอกไว้นี้ค่ะ บางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวที่มีปัญหามีอุปสรรค เพียงแต่คนละแบบอย่างที่หมออ่านเล่าเรื่องค่ะ แต่สุดท้ายมันขึ้นอยู่กับคุณนะ คนคนนี้อยากจะกลับมา คุณทั้งคู่ได้2ถ้วยคนละฝั่งเลยนะคะ คนนี้เสียใจมากๆนะคะ รู้สึกผิดลึกๆ เฝ้าอะไรอาวรณ์เสียดายเสียใจหนักมากคิดถึงคุณ ทุกข์ใจมากๆค่ะ คุณคือชัยชนะของเขาที่เขาอยากวนกลับมา ใส่ใจดูแลคุณ คนเกิดวันพุธนะคะ แต่คุณทั้งคู่ปิดกั้นกันไปบล็อกกันไปหรือเปล่า อยากกลับมาแก้ไขเปลี่ยนแปลงปรับปรุง The Sun คนเกิดวันอาทิตย์บางท่านไหว้พระพิฆเนศนะคะ หรือพระแม่ลักษมีนะ พระแม่อุมาก็ออกนะคะ เขาจะเป็นคนที่วิ่งตามคุณเอง ใจลึกๆเขาเจ็บปวดนะคะ เรื่องราวต่างๆ เขาอยากจะแก้ไขปัญหา นะคะแต่ความสัมพันธ์บางท่านห่างไปนาน หรือเปล่า ไพ่คามาค่ะ ไพ่จัดเมนอันเดียวกัน ไพ่คามามันหมายถึงว่าผลของการกระทำที่ผ่านมาของเขามันย้อนหาเขาหมดแล้ว เขาไปรับกรรมในสิ่งที่ทำกรรมนี่หมายถึงพฤติกรรมนะคะทุกคน ปลูกแอปเปิลก็คงไม่ได้กินน้อยหนานะคะ ก็คงได้กินแอปเปิลแบบนั้นนะหมายถึงผลการกระทำที่ผ่านมาคบกับคุณคุยกับคุณ หรือแม้แต่เป็นแฟนเป็นครอบครัวเขาทำกับคุณแบบไหน ผลกรรมมันย้อนหาเขาแล้ว ตอนนี้มาตื่นรู้ ไม่รู้เวลาที่สายไปไหม Emperor นะคะไพ่ตีคู่มานะ อันนี้ราศีเมษคนเกิดวันอังคาร บางคนคุยกับคนต่างชาติ อันนี้คนเกิดวันพุธกลางคืน คนคนนี้คิดถึงคุณมากนะคะทุกคน นะไพ่ตีคู่มาตลอด เฝ้าเสียดายเสียใจโหยหาคุณในใจลึกๆเขาก็เจ็บปวดในสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ นะคะอยากง้อคุณยายจะขาดอยู่แล้ว ขอบคุณมากมายค่ะสำหรับการกดติดตามและรับชมคลิป random หมอมิณนะคะ ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ